คุณวันนิวัฒน์ครับตามด้วย นางสาวไพรินทร์เทียนสุวรรณนะครับ
ท่านประธานที่เคารพครับกับผมวนิวัฒน์สมบูรณ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดขอนแก่นเขต9พรรคเพื่อไทยครับ มีเรื่องหารือท่านประธานทั้งหมด3เรื่องครับเรื่องแรกคือขอให้เร่งดำเนินการซ่อมแซม ถนนริมแม่น้ำชีซึ่งขาดจากการถูกน้ำกัดเซาะชั้นผิวดินใต้ชั้นคอนกรีตนะครับบริเวณบ้านวังเวิร์นหมู่8ตำบลศรีบุญเรืองอำเภอชนบท เส้นทางนี้เป็นทางสำคัญที่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ใช้เดินทางสัญจร ใช้ลำเลียงผลผลิตทางการเกษตรครับ สามารถใช้เดินทางไปยังบ้านชีกกค้อบ้านละว้าตำบลเมืองเพียอำเภอบ้านไผ่ได้ด้วยนะครับเส้นทางดังกล่าวพังลงตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2557 ปัจจุบันผ่านมา 6 ปีครับผ่านการปฏิวัติรัฐประหารมาแล้วยังเป็นเหมือนเดิมครับยังไม่ได้รับการแก้ไขขอฝากท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ เรื่องที่2ครับขอให้ขยายถนนมิตรภาพเส้นคู่ขนานทางที่ตะวันตก ต่อเนื่องจากบริเวณสี่แยกไฟแดงอำเภอโนนศิลาจังหวัดขอนแก่นนะครับซึ่งได้ดำเนินการเสร็จสิ้นไปแล้วโดยจะขอให้ขยายไปถึงโรงเรียนโนนศิลา วิทยาคม จนถึงโรงพยาบาลโนนศิลาระยะทางประมาณ600 เมตรครับ เพื่อความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินเพื่ออำนวยความสะดวกต่อนักเรียน ประชาชนบุคลากรครูและบุคลากรทางการแพทย์ครับขอฝากท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ เรื่องสุดท้ายครับ ในพื้นที่ชนบทที่ห่างไกล จากกรุงเทพนะครับ ยังห่างไกลความสะดวกสบายห่างไกลต่อเทคโนโลยี มีผู้สูงอายุ มีเกษตรกรและผู้มีรายได้น้อยจำนวนมากที่เข้าไม่ถึง โครงการมาตรการการเยียวยาของรัฐ ผมจึงอยากจะขอฝากท่านประธานไปยังกระทรวงคมนาคมผู้มีอำนาจในรัฐบาล โดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งถืองบกลางอยู่เป็นจำนวนมากนะครับขอให้ได้ทบทวนวิธีการและมาตรการการเข้าถึง ขอให้กับบุคคลเหล่านี้ด้วยนะครับขอให้เยียวยาให้ทั่วถึงครับฟังเสียงของพวกเขาด้วยครับขอกราบขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ